ผม
แห้ง
พรม
ผมหวานเลย
พรมบาทเลย
เอามาโฮมมันเอง
เออ
จนว่าตีงได้ตั้ง
โอ้ย
จนนั้นหามลงมาผู้
จนห้ามลงมาวัน
แบบอาการ
สองคน
<laughs> อาการแบบว่าแบบลุกบ่ได้เลยดุนหาม นั่งก็บ่ได้
นั่งบ่ได้
อยากลุก
เป็นนี่ไดปวด
จัก
เจ็บสะโพกนี่นะ
แปลว่าไอ้ขาโพกแบบว่าติงบ่ได้เลยแล้ววะ
ย่างหันเพิ่นไปจ้ะ
ย่างแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บย่างพุ่นย่างพี่เนาะคนนั้นเอิ้นคนนี้เอิ้นรถย่างแบบบ่ได้เสียนบ่ได้ตั้งหลักเนาะ
ในงาน แม่น แม่น
ก้อนที่เจ็บในนี่เอากระตุกเมียนเฮือนนี่แหละแล้วลงทางนั้น
โยกลงบ่
แล้วโยกลงทางนั้นมันจะสูงเนาะ
โอ้
บ่หาแนวง้อยทางนั้นก็
เจ้าบ่เอาบล็อกเหมือนบล็อกมันเดืออยู่บ่เออบล็อกเดียนแม่
บล็อกไปเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
ลงแบบนั้นถ้าโยกลงแต่สิมันพลิกก็มี
โยกลงก็นั่งจะคนดอกจังได้โยกเลยจักไปพิษท่านี่ละมาบแล้วก็หัวดวนลงเลยก็กระตุกไปแต่กระตุกถ้วยก็ไปที่ถ้วย
อืม
ต้องหาแนวห้องแน่มันสูงปานนั้น
แม่นบล็อกมันก็เดืออยู่
โอ้ยแม่กับชั่วมือนี้นะแต่ข้าพ่อเสียนี่ เราก็คือคนบ่เต็มร้อย
เป็นอะไร
เราก็อยู่ไปชื่อได้ของเรา ถามหยังถามหันถามนี่เราเว้าไปทางอื่นพู
อืม แต่เราจำได้อยู่บ่เราว่าเรายังมีลูก
เราสิจื้อเพียง ขนาดถามแม่จะไว้มีดีใดบ่จักได้ถามมัน แล่ไปที่ใดแล่ที่ใดบัดนี้เราถาม
อืม
เราก็งงนำแล้ว
เออ สร้างว่าเนาะ แต่ตั้งแต่พ่อเสียนี่บ่เราเป็นอาการแบบนี้นะ
โดย
อ๋อ เคยเมื่อดินเพิ่นอยู่บ่
เราก็บอกเราก็ว่าให้มาลิ้นเมื่อลิ้นนำลูกแล้วอยู่หากบ่มีรถเมื่อ
อ้าวเพิ่นมีผัวแล้ว
มีแล้ว
อืม มีแล้ว อืมๆ เป็นได้สละระวังได้อันเดีย เวียกงานแล้วทั่ว อย่างดีจบแบบสวยงามบ่บ่ได้ติดหนี้ติดสินไผบ่
ติด
หึ
<laughs> ติดหนี้ป้า
เท่าไหร่
ค่าเบียร์มาเอาอันส่วนพ่อบ้านแล้วก็ค่าเต็นท์
ค่าเบียร์
โดย
เบียร์นี่บ่เอามาให้เพิ่นก็บ่ได้บ่
บ่ได้พ่ออันให้พ่อบ้านการจัดตั้งเพิ่น
อืมจักลางอะนะ
ให้ ให้เพิ่นอันเบิ่งในบุญนี่นะห้าล่างหกล่างครัว
ป๊าโตแบบว่าให้เพิ่นรับผิดชอบในงานแบบว่าเบิ่งแยงในงานนี่บ่
โดย
ห้าลางหกลาง อืมๆแล้วก็ค่าเต็นท์
ค่าเต้นเต้นเอามากลางหั้นนะ
เท่าไหร่ค่าเต็นท์
ครัวแปดแสนบ่หรือว่าเท่าใดแหละ
มีจักชุดนะเอามามื้อนั้นน่ะ
สี่
สี่ชุดแปดแสน
โดย
อืมชุดละ
สองแสน
ชุดละสองแสนเนาะ สี่ชุดแปดแสนบัดนี้ค่าเบียร์เด้เท่าไหร่
หั้นค่าเบียร์บ่ฮู้
อ๋อพูดแต่ค่าเต้น
โดยค่าเต้นหั้นก็เพิ่นว่าว่าลดให้ซื่อๆ
อืม
คันคนอื่นก็สุดละสามแสนปลายพู้นนะ
อืม อืมๆเดี๋ยวเจ้าเครียดเอื้อยอยู่บ่เอื้อยบ่มางานบุญพ่อนี่
ก็เครียดอยู่
เฮ็ดได้ซะ
เพิ่นบ่มาแล้วสิเฮ็ดแนวใด
อืมเนาะ หาหายบ่ได้เนาะ
โดย
เพราะว่ามันแบบนี้สิบังคับกันก็บ่ได้เนาะ
โดย
อืม ก็เรื่องธรรมดาน้องเอ้ยมันก็ได้หมู่คู่ก็ได้มาดินมาหยังนำผู้นี้ได้มาดินนำประจำเนาะ
ไปได้
อืม บ่ แม่นได้พากันใส่ส่งขาดบาดนี้
เอ้ย
สไตล์แบบนี้บ่ อืม สไตล์ของวัยรุ่น ถ้าบ้านเอื้อยใส่แบบนี้มาเลยน้ำดังก็ได้มันกระเล่นกัดนี่ <laughs> เออเพิ่นได้มื้อนั้นเพิ่นงานบุญงานหยังแจ้งเลยบ่จุมเจ้าอยู่มื้อน่ะ บ่ได้แจ้งเลย
สอง
ศูนย์
หนึ่งโมงก็นอน
อืม
หนาว
ไอ้เพิ่นนั่นเปิดงานงานบุญบุญแบบซี่หั่นตู้นี่คือป้าผู้หนึงบ่เพิ่นจ้างมาให้ ป้าผู้เพิ่นเว้าปกๆหั่นบ่
บ่แม่นว่าอั่นเลาจ้างให้ จักแนวใดนะก็บ่เข้าใจหักตู้นั้นนะก็ตู้ของป้า เจ้าของตู้นั้นก็เป็นหมู่ของอีแม่
โอ้ แบบว่าต่างหาต่างจ้างมาสิบ่จักเนาะ
โดย
แต่ว่าตู้หั่นบ่ได้ค้างเพิ่น
จักนำเลาคือว่ายังบ่ได้จ่ายอันนั้นก็
อืมมาเคยได้ยินป้าเราบอกว่าเราสิช่วยแม่เจ้าว่ามื้อน่ะ
ว่าจ่ายแล้วซะบ่
ป้าเราผู้เว้าปกๆมื้อนั้นน่ะ
จักว่า
อืมเป็นได้ซะบัดนี้แล้วงานบัดแม่ลุกบ่ไล่บัดนี้ ปะเลาะทางพุ่นปะ เบิ่งดูสาดนั่นแห้งแล้วบ่จัก
หากเอาออกมาตาก
โอ้
ตาก
ออกมาตากสิหน่อยฝนสิมาได้นี่มามาเมื่อกี้นี่ทางมาหั่น ฝนตกได้เมื่อกี้นี่ เอออันไปเอาทางก็ได้ล่ะปะไปหามกับหมู่เจ้าพี่ปะมานี่เอาทางขึ้นรถปะเดี๋ยวสิลืม ทางเพิ่นได้นะ บ่แห้งได้บ่มีเงินซื้อซอยเพิ่นอันซื้อแทนเพิ่นได้ เพิ่นได้น้ำไปหน่อยใช้ใช้ได้คนว่างานการครบกันอยู่บ่
ถังน้อย ได้ได้ ได้
เอออีเดี๋ยวกี่ตัว
<laughs>
เอ๊ะน่ะกล้องนี่มาถิ่มใส่ไฟมันจะไงนั่น อ๋อเอานี่มือกันได้เอาลงก่อน <laughs> เอาฝาลงก่อน
ไข่
เออ มันก็สิเปิด คุณแม่ลุกบ่ไล่เลยบัดนี้ อืม ไป ขอกันเด้อให้อ้ายอันมาเปิดท้ายก่อนอ่าแล้วอ้ายอยู่ไสก็อ้ายเอ้ยมาเปิดประตูให้น้องแน่
นักไว้นะ
บ่
บ่นัก
บ่นะคือพามเดียว
อ่ะแล้วก็โอเค
ครับ
แนวงานมันแม่น้อยลุกบ่ไล่
เป็นยังนะ
วัว ห่ม อยู่
สบาย
<laughs> โดย เป็นไร
กี่พุ่น
<laughs>
โอ้ยเนาะ
ทางบ้านเจ้าอันแหละ
เนาะ
ลองกระเป๋าดูค่ะ คอนกลุ่มแล้วค่ะ
เฮ้ยมันสิปิวชนะตัวเองไป
แตกหน้าให้
เชื่อง่ายแท้
เออเชื่อง่ายดีแล้วบอกไอ้ป้อกระเป๋าดี โอ้ นี่บ่ล่างเบียร์นี่บ่ที่ว่าอันต้องเอามาให้ในบ้านนะ บ่ไอ้น้อย
โดย
โอ้ ไอ มีมีขอบังคับกันปานนั้นบ่แม่ ว่าล่างเบียร์มาให้อันทั้งในบ้านกินบ่
ก็ช่วยนี่
อืม เพราะอะไรถามแม่น้อยน้อยว่าบ่ฮู้อะระหว่างวันอะไรอันจัดงานจัดงานจัดการ แบบราบรื่นดีอยู่บ่
ธรรมดาอยู่ พอกันช่องล่างเพิ่นก็ซื้อให้
เพิ่นจะชื่อสองนางหนึงอืมแต่ที่เหลือหันเพิ่นชื่อซอย
เหลือนี่ พวก พี่น้องนี่แหละช่วย พวกลูกนั่งนั่งบ่ได้สบุญนะ
โอ้เป็นหยัง เป็นไข้นำบ่บ่คือหน้าแดง
บ่ได้ไข้บ่ได้หยังนะ เจ็บอันนี้นะ
เออ เจ็บอะไร
เจ็บแล้วมัน
มันแบบมันมันเป็นมันเบ่งบ่ตอนนี้นะ
บ่ได้เบ่งบ่ได้เบ่งอยู่บ่บ่แห้งเบ่งแต่ข้าย่างนี่นะมันถือไฟนี่มันจะเบ่งเบ่ง เวลาเฮาตีงเนาะสมมุติเฮายื้อไปบัดนี้แล้วมันมาบแล้ว
เอารถใหม่ติ
ล้มแล้วนะ
อ๋อ
แห้งคันว่าได้เจ็บแล้วนะคันว่าเจ็บ
อืออือ
คืนวานนี่นอนท่าเดียวเบิดคืนให้
อืม
ตีงบ่ได้จักดิตั้งเข้าไปแล้วบัดอันนี้เลยแก้เข้าไปผู้เดียวเนาะมันยากพอแต่วิทย์เข้าประตูน้อยนึงก็นอนบ่ได้ปูชาดเลย
อืม
จะมาเฮ็ดถ้าตื่นมาเพิ่นนะ
แบบว่าเจ้าแล่นพุ่นแล่นพี่ลายแหละมัน
จักว่าย่างหลายจังว่า
ย่างลายมันพิษเส้นเส้นพริกหยัง
บ่ได้แม่นแล้วข่อยเจ็บมื้อนี้เมื่อวานในช่วงเกี่ยวตั้งแต่เกี่ยวข้าวก่อนเกี่ยวข้าวแต่เดือนเก้าเดือนสิบเจ็บนะแต่ว่าข่อย
เออ เจ็บแต่ว่าเคยเซากินยาก็เซา
เจ็บแล้วกินยาแล้วเช้าเจ็บแล้วกินยาเช้ามางวดนี้ละแห้งนะ
อืม
แห้งเป็นแห้งงวดนี้จนลุกบ่ได้ตีงบ่ได้
กินยาก็บ่เซา
เช้ากินหยังบ่เช้าบ่
มีแต่ห่มก่อน อ
กินืยาก็บ่เตือดีบ่บ่เช้าหมู่กินมากินยาปลาชะลาโอ้ยหมู่ชื่อยานี่ดอก
ม ยาหยัง
ข่อยกินยานี่ชาเม็ดแต่เก่านะบ่เช้า
แล้วกินบัดนี้บ่เซา
เอาไว้
กินวันนี้ข่อยกินแปดเก้าเม็ดบ่เช้า
มาละ
ยาบ่ลงบ่นี่นะ
ยังบ่ได้นั่นนะ
สิบแปดเม็ดนี่ก็กินสองเก้าสิบแปดมื้อละบ่เช้าซื่อๆอยู่
ฮัลโหล
อืม
ย่างก็บ่เช้าซื่อๆอยู่ เฮ็ดอะไรก็บ่เช้า
โดยๆ
มันแห้งละจะว่าเที่ยวนี้เข้าไปคิดว่างเกี่ยวข้าวนี่
อืม
เออ
ไปเกี่ยวข้าวข้ามมาแล้วมาย่างกับกินยานี่แน่บรรเทานะ
อืม
ไปได้ตื่นมาพรมกันแห้งกว่านี้มัน
โอ้
ผม
แห้งกว่านี้เป็น
ผม
ผมหวานเลย
ผมบาดเลย
เอามาโฮมมันเอง
เออ
เป็นว่าตีงได้ตั้ง
โอ้ย
จนนั้นหามลงมาพู
เป็นห้ามลงว่าวัน
แบบอาการ
สามคน
<laughs> อาการแบบว่าแบบลุกบ่ได้เลยดุนหาม นั่งก็บ่ได้
นั่งไม่ได้
อยากลุก
เป็นนี่ไดปวด
จัก
เจ็บสะโพกนี่นะ
แปลว่าไอ้ ขาพวกแบบว่าติงบ่ได้เลยแล้ววะ
ย่างหันเพื่อไปจัก
ย่างแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บย่างพุ่นย่างพี่เนาะคนนั้นเอิ้นคนนี้เอิ้นโลดย่างแบบบ่ได้เสียนบ่ได้ตั้งหลักเนาะ
ในงาน แม่น แม่น
ก้อนที่เจ็บในนี่เอากระตุกเมียนเฮือนนี่แหละแล้วลงทางนั้น
โยกลงบ่
แล้วโยกลงทางนั้นมันจะสูงเนาะ
โอ้
บ่หาแนวงอนทางนั้นก็บล็อกไปเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
เจ้าบ่เอาบล็อกเงินบล็อกมันเดืออยู่บ่เออบล็อกเดียนแม่ ลงแบบนั้นถ้าโยกลงได้สิมันพลิกก็มี
โยกลงก็นั่งจะก้อนดอกอย่างได้โยกเลยจะไปพิษท่านั่นละมาบแล้วก็หัวดวนลงเลยก็กระโตกไปแต่กระโตกถ้วยก็ไปแต่ถ้วย
อื ม
ต้องหาแนวห้องแหน่มันสูงปานนั้นก็
แม่นบล็อกมันก็เดืออยู่เอาบล็อกไปเดียนไว้จักสองแถวหั่น
ไปเลี้ยงกันเออ
แถวลุ่มแถวเทิงหน่อยคือบันไดเนาะ
เอาโคงเอา ไม้ไปให้เขาพังใช่
ก็สิง่าย
ไม้ที่นั่นนะไม้เตียงนะก็ไม้กระเด็ดนะ
อืม
โยกแต่มันสิดีบ่ดีแล้วยันจะเป็นนะมาพึกมาพาด
ไปสิเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานนี่ยันว่าเจ้าชุมเจ้าหิวนอนว่ะได้ว่าเออจักมื้อก่อนจึงเข้าไป
นอนกันบ่ได้
บัดเข้ามามื้อนี้บ่เห็นนอนเขารั่วอยู่ว่าลุกบ่ได้
ย่างเบิดมือวานนี่ก็
อืม
วานนี่ก็นอนย่างอยู่เบิดมือ
เส้นพริก
ย่างไฟอยู่ลุ่มหมดแล้วว่าอยู่ระวังเด้อฝ่าวะ
อ๋อ
ไฟไหม้ผ่าพอแห้งได้สิลุกบ่ทัน
แม่นแล้วคนจะตรวจอยู่เนาะนึกว่าอันนั่นแหละ
มันได้แอน้อยเอ้ย
แม่นดีจักบอกคือควันแท้
เหียน้อยชื่อ
อืม
อืม โดยงานแล้วราบรื่นดีบ่ได้เป็นหนี้เป็นสินบ่
เป็นค่าเบียร์นี่หลายตึกอยู่หรอกเป็นค่าเป็นจอกเป็นหยังคงบ่ได้มีพี่ชัง
อืม
มื้อนั้นเงินนั้นก็ไปซื้อหมักพริกชื่อหั่นชื่อนี่ก็
มาโฮมใหม่
เป็นน้ำตกน้ำตาลเนาะ
โอ้ย เอ๊ะ
บ่ได้เหลือมาจักกีบ
อืม
กับชื่อชาติแน่สองอันสี่แสนปลายชื่อพระชาติสองคืน
อุ่นเลยล่ะ
หันมันได้ยืมชาติเขานะชาติยาง
ภาษายางกันบ่ อืม
น้อยอุ้ย
แต่ติดหนี้มูลค่านี่หลายบ่
เอามา
เนี่ยคันสิไล่ก็หลายตืบแล้วทั้งเหล้าทั้งพี่ชังเบียร์ก็สี่แสนแล้วนี่นะ
สองลังลังละสองแสน
ทั้งสองแสนเหล้า
สอง
อืม
ก็สี่แสนปลาย
แสนสาม
หือ
รางละสองแสนสาม
เป็นโจกเป็นอันนี้ไพ่
อืม
สองแสน
โจกไพ่
เต็ม โอ้ย
แต่ว่ายังบ่ฮู้ว่าติดเท่าไหร่ตอนนี้ยังบ่ไล่
ติดคุก
ยังบ่ได้ไล่ยังบ่ได้บวก
ไม่เบี่ยงติดกู
อืมคือสิหลายแท้เนาะมันมันยังบ่ไล่
เอาทิ้งมา
นี่แล้วแล้วแล้วงานบัดเป็นหนี้คือเพิ่นว่าแต่เนาะ
เป็นนี่
บ่แม่น
เอาเงินแบบเพิ่นมามุงมาทานมันยังบ่ได้เดือ
บ่แม่น
ว้าวมันยำมันนะหั่นนะแต่น่าใช่หมอจะดีแน่เพิ่นเฮ็ดต้นในกันแน่
บ่ อืม
แต่ว่า
ได้
เบิ่ง
ยืนเพิ่นว่ายัดยักบ้านยังเพิ่นยัดบ้างบ่
ยัดว่างยัดวิ่งแน่ของสิคงบ่มีเงินจะกีบจะบุญเอ้ยว่าหลาย
อืม แต่เงินตัวที่เรามอบให้ไปซื้อเกลือเป็นนัวเบิดบ่
ส่ง เงินนั่นก็ไปชิโน่ก็ซื้อหั่นซื้อนี่ก็พอดีม่วนเปาะ
อืม
เป็นหมกพริกเป็นปลาเด็กปลาเด็กก็ความมันแพงโลละ สามสิบปลาเด็กต่ำนั่นนะ
อืมชื่อเป็นโลมาบ่ได้ชื่อเป็นแพ็คบ่
ต่ำมาหุ้ง มา ชื่อเป็นปลาเด็กโลนั่นแน่กับปลาเด็กแพ็กเจ้าชื่อมานั่นแน่
อืม
ฉันมันเฮาบ่พอ แต่เป็นหมู่เพราะว่าเอาเป็นโลนั่นดี แต่เป็นแพ็กมันแพงว่าผมอยากเที่ยงนั่นนะหมู่เพราะว่ามันแพงขวดหนึ่งสิบพัน
เอออืม
ตอนนั้น
กันไล่กันซูซีกัน
ไล่แล้วก็จะชูชีได้แล้วก็ซื้อแล้ว
ไปไปมาตรงโลแพงกว่าอีก
ชื่อปลาเด็ก
เออ
ชงเชนเลยบ่เต็มห้องกระปุก
อืมบัดแพ็คหนึ่งบ่ได้ฮอดแสนนะฮะ
แพ็กนึงมันบ่ฮอดเชนโอ้ยถือลอกพวกนี้แล้วว่าบาดนี้
เจ้าบ่ต้องเชื่อคนอื่นต้องมั่นใจตัวที่เฮาสิซื้อเองเนาะ คือเฮานี่หมู่ว่าห้านั่นถูกถูกก็ยากเฮาบ่เคยซื้อ
อืม
เฮาบ่ไปซื้อได้ซื้อบ่สบายใจ <laughs> เฮาบ่ฮู้
ยังบ่ได้ไล่ค่าเจ็บค่าปวดนี่ก็ว่าจะเลิกบุญก็บ่ทันมีเลย
อืม
กูงัวเข้า
งัวเข้าได้ไอ้น้อยเอ้ย
สวนนี่เนาะ
งัวเข้าแล้วไปไล่นะอัดแน่หา
ไปไล่ไป
เอาไม้ไว้ล่ะ อืม
หาอืดแน่
ยังบ่ฮู้
มันหลายอย่างนะก็
เป็นหนี้เป็นสินเท่าไหร่ก็ยังบ่ฮู้อีกยังบ่ลุกไปใส่บ่ได้
ยังลุกไปใส่บ่ได้ยังไป
แม่น
คือสิหนักเติบอยู่
ใส่บ่ได้
อาการหนัก
ยังไล่บ่นั่นเลยที่ที่แน่ๆนี่ติดหนี้อย่างแน่
โจกแล้วก็เบียร์ชงล่าง ที่โบราณไปดอกประมาณ
ฮอดบ่ล่ะ
แนวใดขาดคืนในเพิ่นเอามาครับเขาก็ยังบ่ถามเป็น มันเบิดได้แค่แต่แต่เจ้าแต่เจ้าเพิ่นเอามาน้ำขวดน้อยนั่นนะเพิ่น เจ้าเพิ่นบ่ได้มาฮอดเนาะตอนนั้นนะเพิ่นเอาไปเอาน้ำนั่นแน่
อื
จักจะขวดของบ่ได้ถาม
ม กะกะว่าประมาณเท่าไหร่เจ้าติดหนี้
อยู่กะเบิ่งประมาณว่าง ว่างสิว่างคันว่ามันฮอดนี่เบียร์นี่ก็สี่แสนนะเนาะคันมันฮอดนะสิประมาณล้าน
อืม ล้าน ประมาณล้านติ เพราะว่าเงินนั้นเหลือจากอันซอยเวียกเจ้าเหลือจากซื้อชิ้นนั่นก็ ก็ยังเหลือบ่หลายเนาะทางพ่อเพิ่นก็บอกว่าเจ้าติดหนี้เท่าไหร่ถ้าว่าพ่อเพิ่นช่วยได้ก็สิให้เจ้าเลยถ้าว่ามันเกินกำลังก็สิได้ช่วยตัวซ้ำนี้เนาะ
แม่น
อืมติดหนี้ประมาณล้านบ่
ประมาณล้านหนึงประมาณนี้
อืม โดยโดยก็ อาสาบะทองมีเอ้ยก็พอดีเลย เนาะ อ่ะเป็นไงคือคอตกแท้หน่อย ฮะ
บีบนะบีบไป
<laughs> สิได้โฮมแม่อยู่บ่นี่โฮมเราแหละบ่นี่นะคือดินมุนบ่ได้นี่ <laughs> อืม ไปซะบัดนี้แม่ว่าติดหนี้ประมาณล้านเนาะ แต่ว่าใช้ซอยหรือว่านั่นก็หรือว่าบ่หลายปานใดเพื่อนพี่น้องเอ้ยไปแต่มันงบตัวซีน้ำสบุญตอนนี้เนาะก็ยังเหลืออยู่สองล้านนี่สิมอบให้เลยเหลือจากซื้อซีนในมื้อนั้นแหละซื้อซีนซื้อหมกไม้หมกตอกหรือว่าในงานในมื้อนั้นแหละก็บ่ได้ทั้งมวลเนาะเฮาก็เลยบ่กล้าซื้อเบิดแหละเพราะว่าถ้าซื้อเบิดก็เบิดอีดีเงินนี่แม่นเฮาก็เลยว่าจงไว้ที่แหละเวลา
ย่านแบบที่แหละเนาะจบงานน่ะจักสิเป็นหนี้เป็นสินเพิ่นหรือบ่
จบงานน่ะก็ต้องมีหนี้มีสินแม่นเลยจงไว้พ่อพี่น้องเอ้ยยังเหลืออยู่สองล้านเนาะโดยอ่ะแอน้อยรับละโดยรับแล้วก็บัดนี้เงินตัวสองล้านแล้วก็เป็นเงินของพ่อพ่อใหญ่ใจดีรวมเบิดทั้งมวลตั้งแต่เริ่มจัดงานบุญแจกข้าวพอเจ้าก็คือสิฮู้ว่ามีหยังมีหยังน้อยๆเนาะเริ่มตั้งแต่กองบุญ
เริ่มแต่ของบุญแม่นแต่พุ่นเบิดสิ้นไข่
แล้วก็สิ้นไข่ น้ำในข้าวน้ำจำปาเนาะเมย์ก็อยากลุกอยู่ลุกบ่ไล่ขอขอโทษขออภัยทั้ง
นั่งบ่ได้
เอฟ ซี เนาะเพราะว่าเราเจ็บแอวลุกบ่ไล่เจ็บเส้นเนาะเส้นตึงแต่ไอ้น้อยได้ขอบุญขอบคุณแทนทั้งแม่เด้อไอ้น้อยเด้ออ่ะวันนี้เสียงยังเบาอยู่นี่ไมค์ก่อนอ่าหนุ่มมือขึ้นนี่ได้ขอบุญ
ลงเฮือนลงเฮือนแบบเจ็บ
ขอบใจเด้อผู้หลักผู้ใหญ่ใจดี
ขอบคุณทั้งพ่อใหญ่ใจดี
ให้เจ้าอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็ง ให้มั่นให้ยืนให้กว้างให้ขวางเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานเด้อ สาวบุญบ่าวทองมีก็อยู่ดีมีแรงเด้อ
เนาะอืม
โดยอ่าได้ได้ซ้ำนี่กะว่าดีใจได้บัดนี้จัดงานแจกข้าวให้พ่อเรียบร้อยเนาะไอ้น้อยเนาะ
โดย
โอเค
โอเคอ่ะไอ้แม่เก็บไว้
สิดีน้ำหมู่อยู่บ่จะบุญนี่
ฮะ
เอา
สิเช้าน้ำหมู่อยู่บ่จะดอก
เอาสั่งเบ้าแท้
แต่เก่ามันเจ็บแห้งมันเจ็บแห้งเลยนะ
บอกไปทุกที่เลยเจ้ากันเนาะ
บ่บ่มันเส้นมันพลิกมันก็จะไม่สั้นแหละมัน
เออเส้นพริกไอ้ซื้อบ่ให้ตกใจอะไร
เนาะ
เนาะว่านั่งว่ากันมุม
ตะกี้นะว่าขออนุญาตนั่นเจ็บหัวเข่านี่
อืม
หรือว่าย้ายจากหัวเข่านี่เรามาอยู่นะนี่บ่บ่ได้แม่นได้เจ็บเบิดเปื้อนกับพวกนี่เจ็บผู้ช้ำนี่นะ
อืมอืม
นั่นแหละสมมุติเฮายื้อหันอยู่นี่นะ
มันเวลาจะลงน่ะกระแทกลงบ่หรือว่าได้ไหนมัน
ลงแล้วมันแบบมาบลงนะในกระโปงนี่แหละล้มลงเลยตกลงเลย
มันไหนทั้งเฮือนครัว
มันสิสูงแน่ทั้งน้อย
มันสูงแน่แน่โยกลงไปแน่คา
นั่งได้โยกนะบ่แม่นได้ว่าบ่นั่งนะคนืนั่งคนโยกลงนะ
อ ม
เส้นนั่นนะเส้นพริกนั่นน่ะเออ
เป็นอะไรจังว่าว่ามันสิดีอยู่บ่นะคิดอะไร
มันเจ็บแห้งนี่นะมันเจ็บบ่ยาจักเทื่อนี่มันเจ็บอยู่หั่น
บ่ให้ลูกตกใจอะไร
ยาแก้ยาแก้ปวดก็ยังก็กินอยู่บ่
กินน่ะก็กินยานี่นะยาปลาพ
อืม
อืม
ลานะกินนะ บ่ชื่ออยู่มันก็เบิดน้ำยานี่ล่ะข้อยเคยกินนะข้อยกินสิบแปดเม็ดมื้อนั้นนะก็สิชื่ออยู่บ่ว่าจังนี้
อืม ตอนนั้นก็ฝากไว้หมู่ไปตลาดนะชื่อยาคลายเส้นมากินเนาะ
แม่นยาแก้ปวดยาคลายเส้น
ยา ยาคลายเส้นมา
ยังบ่ได้กินแต่ยากระชายเส้นนั่นนั่น
อืมเอาแม่ลงเลยล่ะเอาแม่ลงพู
กินแต่ยานี่ละปวดมาบ่ได้เจ็บหัวก็กินยานี่
อืม
อ
เป็นพัดหัวเข่านี่ก็กินยานี่
ืม
กินไปกินมาแล้วมันลึงเลยชื่ออยู่บัดนี้
อืมเอายาตัวใหม่ให้
ยานะมันยาปลงบ่
มันเป็นยาประลงได้นี่นะให้เจ้า
โอ้ยาปลงมันบ่แม่นปลงอันนี้
ให้เจ้ายาคลายเส้นเลยเฉพาะเด้อมากินเด้อ
อันนี้มันบ่ได้เป็นปลงเนาะ
อืมมันเจ้าบ่ได้เป็นประลงเจ้าเส้นพริกมากินยาประลงว่ามันก็บ่เข้าท่าได้เนาะ
เส้นพริก มันก็สิบ่เซาเนาะ
จักว่าแนวนั้นบ่จักจังบ่เช่าหัวเข้านี่นะ
แม่น แม่นไปซะบัดนี้ มื้อหน้ามื้อในผู้ใดเขาสิเข้ามาหาใหม่
อืม
เนาะเนาะ
โดยงานแล้ว แล้วงานแล้วงานน่ะมาเห็นนอนแบบซี่ก็บ่ดีมุกดีใจปานใด
แม่น
บ่คักปานใดเนาะมาเห็นล่าเริงพุ่นจะเห็นดีใจ
ถ้าปกติพอเช้าคนสิโทรมาใหม่ดอกโทรไปหาใหม่
อืมดีเช้าแล้วสิว่าบ่ดีบ่เช้าเนาะเฮ็ดแบบนี้เว้าแต่ตกใจเนาะไอ้น้อย
เนาะ
อย่าเว้านั่นน้อยๆน้อยเนาะ
เซาได้อคำอยากให้มาหาเนาะ
อืมชมบ่เช้าบ่ได้มาเลยน้อยน้อยเนาะ <laughs> อยากให้มาหรือบ่อยากให้มา
อยากให้มา
อืมอยากให้มาแต่แม่เซา
จะเลือกเอาอันใด
อยากให้มาเลยเนาะ
โอ้ ระวังให้มาหรือวันบ่อยากให้มาจะเลือกเอาอันใด
มันว่าแล้วเวียกแล้วสิบ่มา
ให้มา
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 ไปพวกแม่ซะน้องเอ้ยเอ้ยเมื่อก่อนเด้อวันนี้เด้อ
แม่นแม่น
โดยก็ขอบคุญขอบคุณทั้งพ่อหลายๆเด้อพ่อเด้องานก็หรือว่าแล้วสุดสิ้นเรียบร้อยแล้วเนาะโดยเพิ่นก็ติดหนี้บ่รวมบ่หลายล้านปลายก็ตีไปว่าล้านปลายแหละ มอบให้เพิ่นไปจ่ายค่าหนี้ค่าหยังเด้อแม่น้อยเด้อ โดยโดยเศร้าไว้ๆวันหน้ามาเห็นยามปุดปัดปุดปัดคือเก่าเด้อ โดยโดยไป
ไป
โดยไปไอ้น้อยบ้านสบายดีล่ะ
เออ
โดยป้าป้าเมื่อป้าแดดไม่ได้กระทังอะไรบัดนี้ <laughs> ฮะพอดีวันนี้ทางสุบุญก็ได้เข้ามาเบิ่งงานเบิ่งหยังเพิ่นเพิ่นก็รับรื่นดีอยู่เพื่อนพี่น้องเอ้ย ย้อนความแบบเราเล่นย่างไว้แหละแม่น้อยเนาะ
แม่นฟ้าวฟ้าวใน
ย่างพ้าวแบบปุ๊บปั๊บปั๊บนงานน้ำหยังแหละบัดนี้แบบว่ามันมันหลายมือเลยมันหลายมือเลยมาสะสมเป็นมือนี่เลยเนาะ
การในงาน แข้งขาอ่อนเลยเนาะ
แม่นเลยลงลงทั้งอันบันไดทั้งดังผู้พิษเลยแบบเสียพลิกเส้นพลิกกันแหละ
แม่น
โดยก็สำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องเลยทั้งสบุญเนาะที่ลืมบ่ได้ก็ขอบุญขอบคุณทางพ่อใหญ่ใจดี ที่ได้เป็นเจ้าภาพเจ้าสถานในครั้งนี้เด้อพ่อเด้อจัดงานบุญแจกข้าวพ่อแอน้อยเนอะหรือว่าแล้วเสร็จสิ้นเรียบร้อยขอขอบุญขอบคุณทั้งพ่อใดๆขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อพ่อเด้อสำหรับคลิปนี้ทั้งสบุญก็จะได้ขอลำลาไปก่อนขอกล่าวว่าสบายดีสบายดีโดย